สำหรับด้านข้างนะฮะ ด้านข้างก็จะเห็นรอยปั๊มเส้นรอยปั๊มชัดเจนนะครับอยู่ในช่วง ข้างขอบวงแขนที่จะลงไปจบกับพื้นล่างที่ พื้นผิวของเตารีดที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ขอบข้างนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเป็นรอยเส้นนะครับจะเห็นเป็นรอยเส้นที่มีรอยปั๊มนะครับจากเครื่องปั๊มที่มีน้ำหนัก มากๆนะฮะที่กดทับลงมาจะเห็นเป็นเส้นปั๊มนะครับ แล้วก็ ขอบด้านล่างนะขอบเตารีดนะครับก็จะเห็นเป็นรอยตัดนะฮะ รอยตัดรุ่นนี้จะมีประมาณครึ่งหนึ่งของขอบด้านข้างนะฮะทุกองค์นะฮะจะต้องเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับว่า เวลาเทโลหะลงในบล็อกเนี่ยเหมือน จะขาดอยู่ไม่เต็มบล็อกนะครับเป็นบล็อกข้างล่างเนี่ย ตัวบล็อกข้างล่างส่วนข้างล่างของขอบเตารีดเนี่ยจะออกมาไม่ถึงบล็อกไม่ถึงรอยตัดนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับเนี่ยเหมือนกันหมดนะฮะชัดเจนมากนะฮะตรงเนี้ย แต่สวยนะครับสวยๆนะฮะเนี่ยนะฮะให้ดูนะฮะ ขอบข้างใบหูเหมือนกันนะฮะข้างใบหูนี่ก็จะมีรอย ปั๊มนะฮะจะมีรอยปั๊มจากเครื่องปั๊มที่มีน้ำหนักนะฮะ เห็นไหมครับขอบเตารีดเหมือนกันนะฮะจะเนียนนะฮะ และที่สำคัญผิวโลหะเนี่ย จะต้องมีความฉ่ำอยู่ในผิวโลหะนะฮะ เพราะว่าเกิดมาจากอะไรความฉ่ำเนี่ยจะเกิดมาจาก ออกซิเจนและน้ำนะเข้าไปในผิวโลหะเพื่อที่จะไปทำปฏิกิริยาเพื่อที่จะขับเป็นสนิมออกมาแล้วก็ ด้วยระบบกลไกของธรรมชาติจะต้องทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะฮะเหมือนกระทั่งต้นไม้นะฮะก็ต้องแก่ยืนต้นแห้งตายผุพังไปมนุษย์ก็เหมือนกันนะฮะก็ออกซิเจนน้ำเนี่ยนะฮะเป็นตัว ทำลายนะฮะถ้าจะพูดไปตามหลักการที่แท้จริงแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็การงอกออกมาจากข้างในเนี่ยสังเกตดูได้เลยนะฮะ จะเรียบผิวจะเรียบเนียนมากนะฮะสนิมจะเรียบเนียนนะฮะไม่เหมือนรอยพ่นเข้าไปจากข้างนอกนะฮะเราพ่นเข้าไปจากข้างนอกนี่เป็นการโปะแต่งเนี่ยนะฮะจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะต้องดูให้ออกนะครับจุดนี้เราต้องดูให้ชัดนะฮะ เนี่ยนะฮะจะมีความฉ่ำทั้งองค์เลยนะฮะ สวยงามมากนะครับ ครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ช่วงหน้าอกนะฮะ ช่วงหน้าอกเส้นสังคติเนี่ยนะฮะ โลหะที่มี หรือพระที่มีอายุประมาณ60ปีนะฮะจะต้องเริ่มมีลายฐานการงอกข้างในที่จะเริ่มเป็นเส้นขยักที่ไม่มีต้นทางและปลายทางนะฮะ เป็นลายตามุ้งนะฮะ เส้นขยักแบบขยักไปมาแบบไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นมานะฮะ ถ้ามนุษย์ทำขึ้นมานี่ต้องมีบล็อกต้องตีพิมพ์นะฮะจะเป็นในท่าเดียวกันหมดอันนี้จะไม่มีซ้ำรูปแบบนะเป็นลายเป็นเส้นลายของธรรมชาตินะฮะแล้วก็คางนะฮะดูตรงคางนะฮะคางขีดนะฮะ คางขีดก็จะขีดออกมาจากบล็อกเลยนะฮะคางขีดขีดออกมาบล็อกนะฮะ ไม่ใช่ขีดเพื่อที่มาทำขึ้นใหม่ๆนะฮะโลหะที่ทำขึ้นใหม่ๆนี้จะดูง่ายมากเลยนะฮะ จะไม่มีพัฒนาการทางด้านผิวหนังนะฮะทางด้านผิวของโลหะนะฮะ ดูง่ายมากครับ เนี่ยนะฮะ อย่างนี้ก็เป็นฐานดอกบัวนะฮะ ในระหว่างซอกของฐานดอกบัวนี่ก็จะมีรอยปั๊มนะฮะรอยปั๊มจากเครื่องปั๊มแท่นปั๊มนะฮะเพราะว่าพระ ที่เขาทำขึ้นมาทีหลังส่วนใหญ่เขาจะหล่อเอานะฮะจะไม่ค่อยมีผ่านเครื่องปั๊มนะฮะ ไม่เหมือนต้นฉบับนะฮะต้นแบบจะต้องเป็นผ่านมาจากการปั๊มทั้งนั้นนะฮะเนี่ยนะฮะ สวยนะฮะ สวยงามมากนะฮะแล้วก็สนิมที่งอกขึ้นมาบนผิวบนที่อยู่กับความฉ่ำความนวลเนี่ย จะต้องสีต้องไม่ซ้ำกันนะฮะเพราะว่าโลหะที่ใช้ทำพระนี่เป็นโลหะทองผสมใช่ไหมฮะ โลหะทองผสมจะเป็นทองเหลืองเลยทีเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่าการถลุงแร่ของเขาเนี่ย เขาจะถลุงเอาแร่ชนิดใดชนิดหนึ่งทั้งหมดเลยไม่ได้นะฮะจำเป็นจะต้องมีแร่อย่างอื่นติดมาด้วยนะฮะอย่างเช่นทองผสมนี้ก็จะมีพวกกลุ่มทองแดงสังกะสี ทองเหลืองพวกนี้นะครับก็จะปนๆกันมานะฮะและเวลาการงอกของสนิมนะฮะ เวลาการงอกของสนิม ก็จะงอกขึ้นมาเป็นสนิมชนิดนั้นๆนะฮะจะไม่ซ้ำกันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะฮะสีสนิมจะไม่ สีไม่เหมือนกันจะมีความแตกต่างกันนะฮะ อันนี้คือเน้นๆเลยนะฮะคือการดูพระการดูโลหะของเก่าๆนะฮะ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะให้ดูชัดๆเลยฮะ เนี่ยนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะฮะก็จะมีสนิมที่เกิดขึ้นมาเหมือนกันนะฮะที่ด้านหลังจะเป็นเส้นคล้ายๆเส้นรัศมีนะฮะตามมุมอย่างนี้นะฮะ แต่ตามมุมพระจะสังเกตดูดีจะเห็นเป็นเส้นรัศมีเห็นไหมครับ เส้นงอกเพราะว่าด้วยการที่ผ่านกาลเวลามาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะต้องมีเส้นเป็นเส้นงอกเป็นเส้นวิ่งของสนิมอย่างเงี้ยนะครับจะเรียกเป็นเส้นรัศมีหรือว่าเส้นวิ่งก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ดูรูปต่อไปนะฮะด้านหลังเต็มๆนะครับบล็อกเสาอากาศ เสาอากาศก็ต้องออกมาจากบล็อกนะฮะเป็นอากาศที่ออกมาจากบล็อกเนี่ยดูนะครับเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ชัดเจนไหมครับเห็นนะฮะบล็อกเสาอากาศก็จะมี ตัวยาเป็นตัวขอมนะครับเป็นตัว ขอมบาลีนะก็จะเป็นตัวนะนะฮะที่อยู่ข้างบนฮะก็เป็นพระคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนั่นเองนะฮะ นะโมโคธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะฮะเป็นพระคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะฮะวัดช้างให้นะครับ ครับ รุ่นนี้นะฮะเป็น หลวงพ่อทวดวัดช้างให้พ.ศ. 2505นะฮะ จัดสร้างโดย เจ้าฟ้าที่คำพรนะเป็นคนให้จัดสร้างแทนเนื่องจากว่า หลวงพ่อทวด2497เนี่ยที่ สร้างออกมาเนี่ยไม่เพียงพอต่อประชาชนนะครับ ท่านก็เลยให้อนุญาตสร้างรุ่นนี้ออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่น2505เป็นเนื้อทองผสมเนี่ยนะครับบล็อกเสาอากาศเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะฮะ หายากครับหายากพอสมควรนะครับของแท้ๆอย่างนี้นะดูนะดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะสวยๆเลยนะฮะที่สำคัญนะฮะที่เห็นเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดใสๆอยู่เนี่ยข้างๆตัวนะเนี่ยนะข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือการพัฒนาการของโลหะนะฮะเช่นพระองค์นี้เนี่ยตอนที่สร้างเสร็จเนี่ยก็จะมีการรมดำนะฮะพอรมดำเสร็จพอผ่านการเวลามา 50-60 ปี 60 ปีแล้วเนี่ย คือสนิมของโลหะเขาก็จะงอกดันทะลุรมดำขึ้นมาอยู่บนผิวบนของรมดำอีกทีนะฮะนี่ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดเลยครับว่า โลหะชนิดนี้เนี่ยมีอายุหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยครับอย่างเม็ดใสๆอย่างเงี้ยนะฮะเม็ดใสอย่างเงี้ยเป็นการงอกของโลหะนะฮะจะเห็นประปรายทั่วไปนะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็จะมีนะฮะเห็นไหมจะเป็นการงอกทะลุขึ้นมาทับ ผิวที่รมดำมาอีกทีนึงนะฮะนี่เป็นการบ่งชี้ว่า ผ่านการเวลามาแน่นอนนะครับผม ไม่เหมือนพระใหม่ๆจะไม่มีนะฮะจะไม่มีผ่านการเวลา นี่คือความที่ผ่านการเวลามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านเดี๋ยวดูด้านหลังกันแล้วนะฮะเดี๋ยวดูด้าน หน้าของท่านอีกนะครับ เนี่ยนะครับอย่างใบหน้าเนี่ยครับจมูกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ดวงตาท่านจะต้องเป็นเม็ดนูนขึ้นมาอย่างนี้เท่านั้นนะครับบล็อกนี้นะดวงตาท่านจะต้องเป็นเม็ดนูนขึ้นมานะฮะตรงนี้เป็นจุดชี้วัดได้ง่ายมากเลยนะฮะ นะครับแล้วก็คางขีดนะครับจะเห็นคางขีดได้ชัดนะครับเนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยนะฮะเห็นไหมฮะ จมูกท่านก็จะประมาณนี้เป็นรูปแบบประมาณนี้ในร่องลึกก็จะต้องมีการงอกของ สนิมการงอกของโลหะนะฮะ แต่จะมี สิ่งที่เป็นน้ำยาที่เป็นน้ำยาลมดำเนี่ย ลงไปเกาะติดอยู่ที่ชั้นผิวล่างยังมีนะครับเพราะว่าการงอกของสนิมเนี่ยการงอกของโลหะเนี่ยส่วนใหญ่จะงอกขึ้นมาที่บนผิวบนมากกว่านะฮะผิวพื้นล่างนี่ก็จะงอกเหมือนกันนะแต่ว่างอกช้ากว่านะฮะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมานำมาให้ดูนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ 2505 นะครับบล็อกเสาอากาศคางขีดนะครับ สวยมากครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ดูพัฒนาการดูการงอกนะครับสวยมากครับ สวยจริงๆหาชมหาดูได้ยากครับที่ผมนำมาเสนอวันนี้ เนี่ยนะฮะของแท้ๆที่ผ่านการเวลามาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มองยังไงก็จะเห็นความฉ่ำเห็นไหมครับ ความฉ่ำฉ่ำไม่ใช่แฉะไม่ใช่เปียกนะฮะจะเป็นความฉ่ำนะฮะ เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะสวยงามมากนะครับ ไม่ใช่สวยเล่นๆนะฮะ สวยจริงๆองค์นี้สวยจริงๆ เราได้เรียบเรียงให้ดูนะฮะ เนี่ยนะครับ ช่วงหน้าอกวงแขนนะฮะมีครบหมดนะครับผมถ่ายรูปมาองค์นี้ถ่ายรูปไว้มาทำคลิปอย่างเงี้ยนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพูดนี่ตามหลักความเป็นจริงเท่านั้นนะฮะ อะไรที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ผมจะไม่พูดถึงนะฮะ แท้ๆรุ่นนี้ในคลิป บล็อกเสาอากาศ 2505 นี่มีเยอะนะครับมีหลายองค์นะครับที่ผมดูว่าแท้นะครับในคลิปหน้า YouTube เราเนี่ยผมดูหลายหลายคลิปมากนะฮะ แท้เยอะครับมีแท้เยอะ ถ้าพระไม่แท้นี่ดูง่ายฮะดู ง่ายมากเลยพระไม่แท้เนี่ย ดูตรงที่ว่าผ่านกาลเวลาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ นี่จะเป็นบทพิสูจน์ที่สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่า เป็นพระแท้หรือไม่แท้แต่มีสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ครับ ถ้าพูดไปตามหลักไสยศาสตร์แล้วเนี่ย คือเราไม่สามารถรู้ว่าพระองค์นี้ปลุกเสกหรือเปล่าใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าพระองค์นี้ปลุกเสกไหม คนที่จะรู้ได้ก็คือคนที่มีวิชาอาคมเท่านั้น แล้วเราจะเชื่อได้ยังไงว่าวิชาอาคมที่คุณปลุกนะมีแรงสัมผัสจริง มีพลังจริงนะฮะ เราจะสามารถอธิบายให้คนอื่นรู้ได้ยังไงนะฮะตรงนั้นนะผมก็ยกมาเป็นตัวอย่างในการพูดให้ฟังเฉยๆนะฮะแต่สิ่งที่พิสูจน์ได้คือสิ่งนี้เลยครับ สิ่งตรงที่เราดูเนี่ยที่ผมได้พูดไปแล้วเบื้องต้นนี้ว่าเราต้องดูที่เนื้อผิวของโลหะเป็นตัวชี้วัดเท่านั้นแล้วก็ตามมาด้วยบล็อกด้วยพิมพ์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราจะดูสองอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นตัวชี้วัดนะครับ ในพระหรือว่าทุกเนื้อนะฮะเนื้อผงเนื้อดิน เนื้อโลหะนะฮะผงดินชินนะฮะ ใช้หลักการเดียวได้หมดเลยนะฮะอันนี้อยากให้ทุกๆท่านได้ลองศึกษาดูนะครับว่ามีแหล่งศึกษาที่ไหนมีนะครับ มีที่ศึกษานะครับเรียนรู้ได้นะครับ อยากให้ทุกคนได้ลอง พิจารณาดูนะครับในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ถ้าคลิปนี้ ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับท่านที่ได้รับฟังแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ